นายธาวิต พงศ์เพียรรัก รหัส หนึ่งห้าสองศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด เลขที่สี่ เซกชั่น สามสองห้าหนึ่ง วันนี้จะมาพูดเรื่องทัศนคติ หนึ่ง บทบาท บทบาทมีสี่ด้าน ได้แก่ ด้านแรก บทบาทด้านการปรับตัว ผู้บริโภคจะเข้าหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษ จึงสร้างทัศนคติต่อสิ่งที่ควรเข้าหา และสร้างทัศนคติที่เป็นลบต่อสิ่งที่เป็นโทษเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น สอง บทบาทด้านการป้องกันตัวเอง ทัศนคติช่วยปกป้องภาพลักษณ์ของตนเองของผู้บริโภค เมื่อมีสิ่งที่ขัดแย้งภายในจิตใจ จุดมุ่งหมายของทัศนคตินี้จะปกป้องส่วนเสียของตัวเอง โดยมักจะโยนความรู้สึกไปยังสิ่งอื่น เช่น การตัดสินใจผิดพลาดในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ มักจะไม่ยอมรับว่าการตัดสินใจผิดพลาดนั้นมาจากตนเอง แต่เลือกมักจะตำหนิร้านค้าหรือพนักงานขาย สาม บทบาทด้านการรวมความรู้ บทบาทนี้จะเปรียบเสมือนคลังสารสนเทศเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือตราที่ได้รับการสื่อสาร เพื่อรวมไว้เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจะนำไปใช้ทันที บทบาทนี้มีความสำคัญมาก และช่วยนักการตลาด สี่ บทบาทการแสดงค่านิยม ผู้บริโภคแต่ละรายจะมีค่านิยมหลาย ๆ อย่าง ที่ยึดอยู่และเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลที่ไม่ซ้ำกัน องค์ประกอบมีสามส่วน ได้แก่ องค์ประกอบส่วนของความรู้ เป็นส่วนข้อมูลข้อเท็จจริงหรือความเชื่อผู้บริโภคต่อสิ่งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลเท็จจริงที่ถูกต้องเสมอไป สอง องค์ประกอบส่วนของความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากได้รับข้อมูลหรือหลังจากประเมินผลผลิตภัณฑ์แล้ว สาม องค์ประกอบส่วนพฤติกรรม ส่วนที่เป็นความโน้มเอียงที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่แน่นอน สาม การเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภค มีสามด้าน ได้แก่ เปลี่ยนองค์ประกอบส่วนความรู้สึก คือหากผลิตภัณฑ์ถูกเสนอควบคู่กับสิ่งที่ดึงดูด สิ่งสวยงาม ภาพนางแบบดารา หรือเสนอคู่กับสิ่งที่ดีของผู้บริโภค ความรู้สึกทางด้านบวกที่มีต่อผลิตภัณฑ์นั้นจะถูกสร้างขึ้น สอง เปลี่ยนองค์ประกอบส่วนพฤติกรรม พฤติกรรมการซื้อหรือบริโภคที่เกิดขึ้น สามารถส่งผลไปยังการเปลี่ยนแปลงในองค์กรในองค์ประกอบของทัศนคติ ส่วนของความรู้สึก หรือส่วนของความรู้สึกได้ สาม เปลี่ยนองค์ประกอบส่วนความรู้ เมื่อส่วนของความรู้เชื่อเปลี่ยนแปลงไป องค์ประกอบความรู้สึก และส่วนพฤติกรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงตามมา สี่ ทัศนคติ มีสองด้าน ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีการบรรจบกัน สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขได้ และกำหนดเป็นเครื่องหมายเป็นตัวบอกว่าเป็นทัศนิ เป็นทัศนคติด้านบวกหรือด้านลบต่อสิ่งนั้น เมื่อนำวัตถุสองสิ่งที่ผู้บริโภคมีทัศนคติตรงกันข้ามมาเสนอคู่กัน ผู้บริโภคจะมีทัศนคติที่ดีมากขึ้นต่อวัตถุ สอง ทฤษฎีสมดุล ว่าบุคคลจะโยงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุรอบตัวเข้าด้วยกัน เป็นสิ่งที่เรียกว่าไทแอด ในกรณีนี้ที่ไทแอดเกิดความไม่สมดุลก็จะก่อให้เกิดความเครียดกับบุคคลนั้น เขาจำเป็นต้องจัดการให้ทัศนคติกลับสู่ความสมดุลเพื่อความเครียดนั้นหายไป